สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกหวยไทยLOTTOทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ สำหรับคลิปนี้ จะนำเสนอสูตรร้อยบนนะครับ เดินมาทั้งหมด ยี่สิบสาม งวดนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปนะครับ ขอฝากคำเตือนก่อน อีกเช่นเคยนะครับ สูตรที่นำมาแบ่งปัน เกิดจากการคำนวณย้อนหลังทางสถิติ เพื่อหาความน่าจะเป็น เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกกรณี สูตรมีเข้าและหลุดได้เสมอ ไม่มีใครทราบผลรางวัลที่แน่นอน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกท่านโชคดี จากช่องหวยไทยLOTTOย้ำนะครับ สูตรนี้เกิดจากการคำนวณย้อนหลังนะครับ อย่าเข้ามาคอมเมนต์อย่างที่คอมเมนต์กันนะครับ ว่า ออกแล้วถึงถูกทุกงวดนะครับ ก็บอกว่าคำนวณย้อนหลังนะครับ ขอให้เข้าใจกันด้วยนะครับ เป็นสูตร หลักร้อยบนสี่ตัวนะครับ เดินมาทั้งหมด ยี่สิบสาม งวดนะครับ สำหรับคลิปนี้จะยกตัวอย่างให้ดูห้างวดนะครับ วิธีคิดนะครับ เราจะใช้หลักแสนบวกกันสามครั้ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยล่างหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง และบวกด้วยหลักร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกด้วยสองคงที่เป็นเด่นตัวที่หนึ่ง บวกเพิ่มไปอีกสามเป็นเด่นตัวที่สอง แล้วบวกเพิ่มไปอีกสาม เป็นเด่นตัวที่สาม และบวกเพิ่มไปอีกสี่ขออภัยนะครับ แล้วบวกเพิ่มไปอีกหนึ่งเป็นเด่นตัวที่สี่นะครับ บวกสองบวกสามบวกสามบวกหนึ่งนะครับ จากสูตรนะครับ เราจะได้สามบวกสี่บวกสี่บวกเก้าบวกเจ็ดบวกสี่บวกสองคงที่นะครับ สามบวกสี่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเก้าเป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกเจ็ดเป็นยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดบวกสี่เป็นสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกสองคงที่เป็นสามสิบสาม ใช้สามนะครับ สามบวก สามเป็นหก หกบวกสามเป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์นะครับ ได้สามหกเก้าศูนย์นะครับ ผลรางวัลงวดถัดมาสามตัวบนออกเก้าสามห้านะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขเก้านะครับ งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับผลรางวัลออกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ หลักร้อยเข้าที่เลขหนึ่งนะครับ งวดต่อมาสูตรคำนวณได้ศูนย์สามหกเจ็ดนะครับ ผลรางวัลสามตัวบนออกสามเจ็ดสองนะครับ หลักร้อยก็เข้าที่เลขสาม งวดต่อมานะครับสูตรคำนวณได้ศูนย์สามหกเจ็ดนะครับ ผลรางวัลสามตัวบนออกศูนย์สามเจ็ดนะครับ หลักร้อยก็เข้าที่เลขศูนย์ งวดต่อมานะครับ สูตรคำนวณได้ สี่เจ็ดศูนย์หนึ่งนะครับ ผลรางวัลสามตัวบนออกเจ็ดหกหนึ่ง หลักร้อยก็เข้าที่เลขเจ็ดนะครับ เดินมาทั้งหมดยี่สิบสามงวดนะครับ มาดูงวดที่ยี่สิบสี่กันนะครับว่าจะได้เลขอะไรนะครับ ผลรางวัล ที่หนึ่งออกศูนย์สามสองเจ็ดหกหนึ่งนะครับสองตัวล่างออกห้าเจ็ดสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งออกหกสี่แปดสามตัวหน้าครั้งที่สองออกสี่เจ็ดหนึ่งสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่งออกแปดสี่สี่สามตัวท้ายครั้งที่สองออกสองสี่ห้านะครับ เวลาจดผลรางวัลต้องจดให้เหมือนกันนะครับจะได้คำนวณได้เหมือนกันนะครับ ศูนย์บวกศูนย์เป็นศูนย์นะครับ บวกกันสามครั้งได้ศูนย์ แล้วก็บวกเลขสองคือหลักพันนะครับหลักพันคือเลขสองหลักร้อยคือเลขเจ็ดนะครับศูนย์บวกสองเป็นสอง สองบวกเจ็ดเป็นเก้า เก้าบวกเจ็ดเป็นสิบหก สิบหกบวกสี่เป็นยี่สิบ ยี่สิบบวกแปดเป็นยี่สิบแปด ยี่สิบแปดบวกสองคงที่นะครับเป็นสามสิบ ศูนย์บวกเพิ่มไปอีกสามนะครับเป็นสาม สามบวกอีกสามเป็นหก หกบวกอีกหนึ่งเป็นเจ็ดนะครับ เราก็จะได้หลักร้อยประจำงวดวันที่หนึ่ง ธันวาคมนะครับ คือศูนย์สามหกเจ็ดนะครับ สูตรจะเดินต่อหรือไม่ไม่มีใครทราบนะครับโปรดใช้วิจารณญาณของท่านในการตัดสินใจนะครับ เราก็ต้องรอลุ้นพร้อมกันนะครับในวันที่หนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับ และก็ชอบสามตัวนะครับคือศูนย์ สาม เจ็ดนะครับ ตัวนี้ตัวนี้กับตัวนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีนะครับสวัสดีครับ